มาเผียวยขาเนาะ หามาหามาสองก้อนหนึ่งเหลี่ยมสองก้อนหนึ่งเหลี่ยมไม่โป้ไม่ปก ไม่เขียวไม่บ้อง ไม่สาง ตัวตั้งหลังก็จีตัวตั้งหลังกับแต่กูนี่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  ตอนนี้ตอนนี้ โขโขโข กูเสียงอะไร อ่ามาส่งมาส่ง มาส่งค่ะ วันนี้เป็นวันที่ สิบห้า สองเดือน สองพันสามค่ะเนาะ ที่ถึงมาปล่อยเหลือนสีมนวันจำเจียงเมืองป่วนเขาขาแทงยาวนี่แหละ ที่อ่อนกันมาเฮ็ดโขคำน้ำค่ะเนาะ เฮ็ดโขคำน้ำ สองอัน ก็แต่พี่น้องเฮาเขาเดี๋ยวมาปล่อย
เอาข้าน้ำ
ผู้เสียน้ำก็มันกินหมักเกี้ยงของเขาเนาะ เสียนดวงอ่ะ
ทำกันแล้ว เออจะหลอกกันก่อนนะ
อืม ที่เฮ็ดยี่หินค่ะเนาะ
จะขึ้นเหนือไอ้ตัวละ
สลางพี่ย่อยค่ะเนาะ พี่ย่อยที่เฮ็ดยี่หิน อืม
จ้าจ้า อีกนั้น
น้ำปูน้ำบงมาป้องกันเป็นน้ำปิ้งค่ะเนาะ ที่มือต่อท่านแม่จอมเจียงเมืองป่วนเฮาขนาดไหนมีไหนค่ะเนาะ รับต้นไม้กำก่อลง
มันกลัวนะมันกลัว
มาชงข้าเนาะ ชงข้ามาชงข้า ตั้งวันค่ะเนาะมันเนี่ย มันเข้าวันเข้าคำกันนะค่ะเนาะ ย่อมมือค่ะเนาะ มาค่ะมาชงข้ามาชงข้าเนาะมันในวันที่สิบห้า ห้าสองเดือนสองพันสาม ห้าสองเดือนสองพันสามค่ะอะไรเออเฮ็ดกะกูเนาะเฮ็ดเยี่ยหิน เยี่ยหินเสมอหินค่ะเนาะไก่โคคำน้ำเอ๊ะเจอตาปังปอย เดือนสี่มูลบ้านจอมจริงเมืองป่วนเฮาค่ะในนอปอยขึ้นไว้ทาดเมียดมวยต่อทาดเมียดจอมจริงค่ะเนาะ อันไหนไหน ภาษาเยี่ยหินเนี่ยมันขามดีค่ะเนาะพี่น้องเขา อะไรสายน้ำปิ้งค่ะเนาะ สายน้ำปูน้ำวงมาป้องกันลงมาเป็นสายน้ำปิ้งในลงแต่ว่าถึงเมืองปิ้งเมืองขยะโอ้มันได้มีเมืองป่วนเฮาค่ะใน เก็บมากินค่ะเนาะมาจอยกันเอากู้ชูใน ค่ะมาชุมาชุค่ะมาชุ มาชุค่ะมาชุค่ะ มาสุค่ะเหลียวยองมาใส่แล้วค่ะ ยองมาใส่แล้วใส่หลักลานมันยาวเอ้ยอะไรโอ้แล้วกันเลย <laughs> อ่าเราเข้มเรียบตีไหม ตอนนี้ไปทั่วนี้แล้วนะที่ไหน แบบนี้นะ ทั่วนี้ชาเนาะ เข้มเรียบค่ะเข้มเรียบเข้มเรียบ
ตันตันสามก้ามมากำนี้เหลือได้
ตัวนี้เดี๋ยวได้
กำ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 
มามามาแคบแคบมาแคบมาตาเราเราอาโลเราหลากันไหม โอเค โอเคฉันลงเลย มาสุขามาสุมาสุ
ยังลายางเราเรายังยัง
ให้เป็นหกคน <laughs> ผู้ฉันลง <laughs> ฉันลงไป
ไม่กลางเลยเจ้ามาถึงถึงเลย
เออ มาแล้ว
เอาเลยเอาเลย ไปไม่ได้เลย มากันได้
เอากำกับโทษด้วยกันนะ
อย่ามาดีก็ได้มาถึงช่องอันนี้
เอากันนะ
นี่ไหนก็บีมันที่ไหนที่ไหนนะ
อ๋อค่ะมาสุขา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 
ก็เลย
มาสูงยาวๆอันหนึ่ง มาสูง วางแทงอันนึงค่ะเนาะ อันนี้ได้ยาวๆเรียบร้อยอันหนึ่ง อันนี้ตึกจ้าแทงอันหนึ่งค่ะเนาะ สองอันค่ะพี่น้องเขา ในวันที่สิบห้าในสองเดือนสองพันเก้าค่ะเนาะ เป็นวัน แปดคำค่ะเนาะ แปดคำว่าเก้าคำเก้าคำมาไหน เดินลองแปดคำเก้าเก้าคำ ฮะ เจ็ดคำอ่ะเออเดินลองเจ็ดคำ ต่อถึงเดือน ต่อถึงเดือนรับในหรืออะไรเย่าเซ็งๆกันเนาะ พอเดินมามากก็จ้าปล่อยเลยเสียวขายาวในขนอพี่น้องเขา เสียนลงขนอคุณโกง เสียนลง ในก็สตังเตอมัน หัดตอกเมชีค่ะเนาะ เสือลักล้าน ไต่คู ก็ต่อไม่ติด หาเก่งอ่ะหาเก่ง แล้วไว้ไว้ไว้ไปเผาเอามันมันกับป้าตายอ่ะไว้เผา ไว้ช่วยจุดไฟเอาละไว้ละค่อยเก็บจุดไฟเอา
เยี่ยวทั้งหมดเลย กลางไง ฮะ กลางอ่ะ
สูงหมอสูง
มามาดีๆมันเขียวอ่ะ ขายนี่
เรียกหนอมันจังยิ้ม
สูง
มาทางกว้างกันแล้วนะ มันได้ ยาบ่
มาก็ยาวเส
มันมัน
ขับกันนั่น
ฉันลง ฉันลง สูง
ว่าว่ากูมันก็ได้ก็มัดกับปุ่นก็อยู่น่ะ
ฮะ นี่หนวดมีเออ เอาตอกไหนเนี่ย บอกแล้วมันก็ใจเจ๊เกี่ยวมาป้าเออนี่หนวด จำโทรบอกเขา กามาสุขะ กี่การเรียกหนวดมาได้ พวกเขาหน้าว่ามาน้ำซ้ำน้องกันนะพี่น้องเขาในวกตั้งน้ำกันนอน น้ำปูน้ำปิงน้องก่อยผี พระข้าเลยสีมาเฮ็ดยาง โอ้มามา
ไม่ป่าเยอะบนมัดเลี้ยงตั้งน้อยมัดเลี้ยงตั้งน้อยล่ะ โลผ้างางเนาะ
เอาเข้ามา เออไอ้เจ๊เกี่ยวกับทงพิลามีอ่ะเมื่อเอาเรียกใจเอาเรียกนวลมาฟังรู้เรียกนวลเอามามัดโขเนี่ยเอามีผมจ้า เออใจเอามาเย็นเนาะเอามาปักหวยเลย ไปขึ้นเอากาไว้ล่ะ เอาเอามาขวยหวานด้วยหน่อยน่าเรียกนวล เอาป้าคิมเกามาจ้อมหน่อยมีผมจ้า เออใจเอามาเอามาป้าเจ๊เกี่ยวกับทงพิลามีป้อมเนี่ยหวังกำมาขึ้นนะ เออเจ้าไหนวะนั้น จะรู้ไหมยังจะรู้ ไม่อยู่ไม่อยากได้รู้ จับหนาวขนาดพี่น้องเขา สองอันยาวค่ะ มีเยยีเน่ ขับตรงน้ำนะ แค่นะคะสายไม่น้ำ เต้าเขียวกิ้วงิ้วกันเนาะ แคมแลบแคมแลบแคมแลบ แคมแลบครับพี่น้องเขา
อะไรเอาแน่แน่เอาตอกมาเอาตอกมาพูดแทนไหม
พี่น้องที่จำที่ไก่เอาอ่อนการตบโคค่ะเนาะ ห่างเฮียนโตตันนั่นน่ะเดมาปล่อยค่ะเนาะ พ่อถึงปนนานเดียวค่ะ เลือนมาเดมาใกล้ใจเอาค่ะ สองโขเขาค่ะป้าครับตอนพี่น้องเขาเรียบร้อยแล้ว ที่มาคือก็อาชิมตีนไว้เรียบร้อยแล้ว ผักกาดหมอกผักกาดปี เขาได้ให้กวนจีเจียมกันค่ะเนาะพี่น้องค่ะ มาสูงค่ะมาสูงกันค่ะเนาะมาสูงค่ะ มามาได้เป็นวันที่สองกันเนาะ อ๋อมาได้เป็นวันที่สิบห้าในเดือนสองสองพันเก้าค่ะเนาะ มาแล้วค่ะคนบัตรสองเขาค่ะ ลอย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  ครับคนละเจ็บครับคนละเจ็บลอย คนละเจ็บคนละเจ็บลอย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  ครับโกตุ๊บเตอร์จับกันลอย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  อย่าตะลางลูกค่ะลอยลอยค่ะลอยลอยค่ะอย่าผมบ้างอย่าผมบ้าง ไอ้ยนะเอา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  กันลอยกันลอยตัวตัวตัวกดขีดมือยอสูงอะไรยอสูงอะไรกดขีดจับกันกดขีดจับกันยอสูงอะไร เอาเราแคบหน่อยพี่น้องเขา เฮ็ดเมื่อไหร่แค่ไหนสองอันไหน เฮ็ดจ้อมกันตั้งเอาต่อไม่ตีละพันไม่มาหายเร็ว โอเค โยโยโยไปเลยโยไปเลยตัวนี้ เอากันเอาเท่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 โอเค ชงเลยชงมาเลยชงมาเลย อาลูกจ้า จะได้ถมหัวนะครับพี่น้องเขาผมถมหัวน้ำเล่าครับ ถมหัว อ่าเราแคบนะครับ พอถึงปล่อยมากก็ไม่หิวแค่นี้ อุ่นนั้นอุ่นนั้น โอ้รับพูดต่อแล้วนั่นโทษนะนั่น
แค่แล้วออกไปหนู ลำลงไปเลย
อันนั้นเราขึ้นต่อแทนอยู่ไหน หาเสียงมาละว่าไหนเนี่ย ต่อแทนทนทนไปเลยกว่าอินเนาะ เอาเอาเสียงมาต่อเนาะ
ต่อในมาหนู
อืม
เออสองจุดต่อไปเต้านี่นะ
อ่าผู้ชายเราลังเกินละ
ว่าเขาชอบหลังน่ะ
อ่าอะไรอยู่ที่เช้าเนี่ยมันยากละ นี่นั่นนี่อ่านี่
ตอกมาตอกมา
โขเงินโขคำ โขเสียง โขเงินโขคำแล้วมียาวขึ้นโขเสียงแทงอันหนึ่ง นี่เดียให้รู้ว่ากันเอาแต่ขาลูกอ่ะลงลงลง เออ อ่าปีก่อนนั่นคัดเลยนั่นอันนั้นเลี้ยงนั่นคัดเลยอียามาละ สิงคัดเหนือนั่น เออนั่นคัดนั่นละ เออกูกูกู ไอ้เจ้าทวงพี่ละหมีมา อันนี้แค่ยุบยาโน่นนี่แหละในเขาจะไหน เห็นแต่มองอยู่เนี่ยมีเตยเนี่ยใส่ เอายามากั้นมาเนี่ย นี่โตตาได้ไหม เขาเหยียบให้ไหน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  รวมยุบยานเนี่ยนะปู่ยงเอาอย่างมาเสียบใส่ใต้นะ เออ ยุบยานเนี่ยนะ โยโยตัวโยโย ไม่เสียงเด็กนี่นะกันนะเอาอย่างห้องไตครับว่าไม่ยินดีนะ ไม่ยินดีไปไตอย่าไปปันหึงหลวมให้นั่นน่ะ แต่ในหึงเกียนให้นี่กะ อืมอืม ครับมาสุขะสุขะกันเนาะ สุขะกันเนาะ
เดี๋ยวไม่ว่าฉันว่ามา
มาหลดกำยับ โขงโขคำโขเสียง ตอนแรกไปทนนี้ตอนนี้แต่แก้มหนาวค่ะอันนั้นแหละ อยากกินข้าวเนาะก็แถวนี้ มาสุขะ แต่ถ้าเจอเราคำไม่เหนือในค่ะเนาะ พี่น้องเดี๋ยวเมื่อไวขึ้นลงมาแต่โขในเดี๋ยวเมื่อที่ปังปอยนั่นนาค่ะเนาะ ค่ะมาสุขะมาสุขะ